สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋รวบรวมกระเป๋าหนังงูสีธรรมชาติมาอัปเดตให้พี่ๆชมหลายรุ่นเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Lady Tote Bag งูเหลือมบริเวณหลัง สีธรรมชาติ ซึ่งสีนั้นจะเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะคะ เพราะว่าทุกคนบนโลกใบเนี้ยที่เขาเล่นกระเป๋าหนังงูค่ะ อันดับแรกเลยคือจะต้องเล่นสีธรรมชาติก่อนจะเป็นดาราเซเลบทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกต้องเล่นสีธรรมชาติก่อน เดี๋ยวให้ขนาดกับราคารุ่นนี้นะคะ ใบนี้ขนาดความกว้าง สิบสี่ ส่วนสูง สิบจุดห้า หนา ห้า นิ้ว อืม สวยใหญ่อลังการ งูตัวใหญ่เกร็ดใหญ่เบิ่มเบิ่มเลยค่ะ โอ้โหงานคุณภาพหลักแสนค่ะ ใบนี้นี่ราคาขายอยู่ ห้าแสนกว่า หกแสนกว่า น้องเอ๋เอางูแท้มาใส่ให้กับพี่ๆ เชื่อไหมงานรุ่นนี้ที่เป็นกระเป๋าผ้านะ ยังสองแสนกว่าเลยนะ กระเป๋าผ้านะ แล้วน้องเอ๋เอาหนังงูมาใส่ งูแท้ๆมาใส่กับพี่ๆ ผลิตให้กับพี่ๆเนี่ยในราคาพิเศษ ห้าพันเก้าร้อย บาท ห้าพันเก้าร้อย บาท เท่านั้น ธรรมชาติ งูเหลือมมีใบเดียว ลายสวย เพราะว่าลง center เนี่ย ลง center ให้กับพี่ๆเห็นไหม ลายหนังแบบ ไม่ได้วางหนังแบบมั่วเลยพี่ๆไม่มีเลยค่ะ แล้วก็ด้านใน ด้านใน ด้านในเป็นซับในหนังวัว ถ้าจะหางานแบบเดียวกับของน้องเอ๋เนี่ย แล้วใส่ซับในแบบเนี้ย ซับในเป็นหนังวัวแท้แบบเนี้ย เฉพาะค่าซับใน สองพันแล้ว <laughs> ค่าหนังงูเหรอ โอ้ย สองพัน ไม่อยู่หรอกจ้ะ เออ ค่าแรง ค่าฟอก ค่าย้อมสี ค่าเคมี ทุกขั้นตอนใช้เงินหมด ห้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้เป็นราคาที่ถูกตาแตกมากค่ะ ไปต่อกันที่รุ่นต่อไป บอยซี่ ธรรมชาติงูหลามและงูเหลือม อ่า เดี๋ยวน้องเอ๋ให้ขนาดและราคานะคะ ใบนี้ขนาดความกว้างล่าง สิบ กว้างบน สิบห้า สูง สิบเอ็ด หนา ห้า นิ้ว รุ่นนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาท ถ้าพี่ๆสนใจ สินค้าในคลิปวิดีโอนี้ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทมาเลย แล้วก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะ สำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอทาง YouTube น้องเอก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอเสร็จแล้วก็ทักหาน้องเอทาง ไลน์ ได้เลยนะคะ บอยซี่งูเหลือม หลังงูเหลือมใบนี้ก็จะสีแบบคมเข้ม ดุดันทรงพลัง งูตัวใหญ่ประมาณแปดปีสิบปีนั่นแหละทำนะ ถ้าเป็นงานคุณภาพเดียวกันแบบของน้องเอ๋นะ ใบใหญ่ขนาดนี้ซับในหนังแบบนี้นะ สามหมื่นเอาไม่อยู่นะจ๊ะ สามหมื่นเอาไม่อยู่แน่นอน แล้วงานแบบของน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆไม่ได้เจอทุกห้างนะ อันนี้คืองูหลามธรรมชาติ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พี่ๆจะไม่ได้เจอทุกห้างนะคะ ห้างชั้นนำวงเล็บย่านเศรษฐกิจดีๆ วงเล็บย่านที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆ ทำไมต้องเป็นย่านที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆ เพราะคนต่างชาติชอบเครื่องหนัง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาชอบเครื่องหนังมากกว่างานแบรนด์อีก เพราะเขาถือว่าของพวกเนี้ยทนแข็งแรง อืม ไอ้เรื่องความหรูหราเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องรองด้วยซ้ำ แต่มันพ่วงไปด้วยไง คือเขาไม่ชอบอะไรที่มันหลุดลอกล่อนใช่ไหม ง่ายๆอะไรเงี้ย ถ้าเป็นอะไรที่แบบซื้อแบบใช้แล้วคุ้มอ่ะพี่ๆ เขาก็จะแบบ ชอบอันนั้น แล้วที่ต่างประเทศอะเนาะ ที่บ้านเขามันแพงมาก เครื่องหนังเนี่ยแพงมาก มาเจอที่ไทย สามหมื่นเขาบอกไม่แพง เพราะบ้านเขาขายเป็นแสน แสนสองแสนเลยนะ จ้าพี่ๆจ๋า ก็จะมีสายสะพายนะคะ ซับในหนังวัวค่ะ อ่า นี่ส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มและน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์ และน้องเอ๋มี ขาจระเข้แถมให้ เห็นไหมคะ ของแถมแถมให้ทุกออเดอร์นะคะ เออ ต่อไป อันนี้คือไนทีน เอ่อ งูเหลือม สีธรรมชาติสวยมากพี่ๆค่ะ รับรองว่างานของน้องเอ๋จะไม่ทำให้พี่ๆผิดหวัง สวยโดดเด่นแบบไม่ต้องป่าวประกาศ เพราะว่างานน้องเอ๋คือสวยเรียบหรูดูดี luxury แบบ old money ที่สุด แล้วตะโกนสุดๆ อืม ใบนี้กว้าง สิบสอง สูง แปด หนา สี่จุดห้า นิ้ว รู้ไหม ตีนวมเพื่อให้ได้มีมิติที่สวยงาม เย็บตาราง โอ้ ค่าแรงไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะ เพิ่มเข้าไป เพิ่มระยะเวลาเข้าไป นะคะ แต่ละรุ่นเนี่ยน้องเอ๋ยังมีสีอื่นนะคะ ถ้าพี่ๆ เอ่อ อยากชมสีอื่นเนี่ย พี่ๆขอภาพเพิ่มเติมหลังบ้านได้เลย พี่อยากดูบอ เอ่อ พี่อยากดูไนทีนค่ะ มีสีอะไรบ้างคะ ส่งข้อความเข้ามาบอกน้องทีมงาน น้องเอ๋ได้เลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เลือกนะคะ น้องเอ๋และน้องทีมงาน ก็จะถ่ายรูปให้พี่ๆเลือกค่ะ อือฮึ พี่ๆดูใบนี้งูเหลือม หลังงูเหลือม คือลายคือเป๊ะเวอร์มาก ลายคือเป๊ะเวอร์มาก จริงๆ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้อยู่แสนกว่าบาทนะคะ เออ งานคุณภาพตัวนี้แสนกว่าบาทน้องเขาใส่หนังแท้ น้องเอกก็ใส่หนังแท้ เขาตีตารางหนูก็ตีตารางเขาตีนวมหนูก็ตีนวม หนูทำให้พี่ๆแบบโอเคสู้ตายมากเลยในเรื่องของความสวยความเลิศความปัง ดูหนังดิเปิดออกมาดูดิ นี่ดูดิ ดูดิ หนังแกเยอะมากค่ะ รุ่นนี้ใช้หนังเยอะมากทั้งฝาทั้งตัวทั้งอะไร ทุกจุดอะแล้วก็ ซับในจะเป็นซับผ้าขนสั้น อันเนี้ยรู้ไหมคะผ้าตัวนี้เป็นเกรดเดียวกับที่งานแบรนด์ใช้นะคะ ใบละหลายๆหมื่นใช้ผ้าตัวเดียวกันนี่เป็นผ้านำเข้า ผิวสัมผัสจะนุ่มมากก็คงความแข็งแรง ต่อไปตัวนี้คือ Shopping Mail Box Top นะคะ สีธรรมชาติท้องค่ะ ท้องงูเหลือม กว้างล่างแปด กว้างบนสิบสอง สูง เจ็ดจุดห้า ความหนาอยู่ที่หกนิ้ว สวยเรียบหรูดูดี ดูดี สามพันเจ็ดร้อย บาท เชื่อไหม กระเป๋าใบเท่านี้กระเป๋าใบเท่านี้ สามพันกว่าบาทแล้ว กระเป๋าสตางค์อะแล้วของน้องเอ๋น่ะ พี่ๆ ใหญ่อะงูตัวใหญ่ขนาดเนี้ย น้องเอ๋ทำให้กับพี่ๆน่ะ สามพันเจ็ดร้อย บาท พี่ๆได้กระเป๋าใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย พี่ๆได้ใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย คิดดูดิ มันเป็นอะไรที่แบบคุ้มมากนะคะ ที่สุดนะคะ หาที่ไหนเปรียบบ่ได้แล้วเด้อ อุ้ย แค่เปิดมาเห็นขอบในด้านบนนี่ก็ขนลุกแล้วว่า ทำไมน้องเอ๋ใส่วัตถุดิบให้พี่ๆเยอะขนาดนี้รู้ไหมคะ น้องเอ๋รักค่ะ รักแล้วก็เคารพพี่ๆที่สุดค่ะ ลูกค้าของน้องเอ๋จะต้องโดดเด่น สวย ดูสวย ดูรวย ดูปัง ดูเวอร์ ดูวัง ดูอลังการแบบไม่น้อยหน้าใครไปไหนมาไหน <laughs> ค่ะ ต้องสวยชนะเลิศสิคะ งานของน้องเอ๋หลายๆท่านน่ะ เชื่อไหม พี่ๆสะพายไปคนตกใจ คนใกล้ตัวตกใจหมด บางคนเกิดมายังไม่เคยเห็นหนังงูอะ กระเป๋าหนังงูของจริงเลย มันไม่ได้มีทุกจังหวัด คือถ้าเป็นงานแฟชั่นหนูเชื่อว่า ทุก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 จังหวัดมีห้างถูกต้องไหม มีห้างเล็กห้างใหญ่ทุกทุกจังหวัด ถ้าเป็นสินค้าทั่วไปมีทั่วประเทศมีทุกจังหวัด แต่งานน้องเอ๋ไม่ได้มีทุกจังหวัด อืม แต่น้องเอ๋ส่งมาแล้วทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ โอเคไหม แล้วก็มีอยู่ที่ไหน อย่างที่น้องเอ๋แจ้งไป หัวเมือง เมืองเศรษฐกิจ และทุกประเทศที่เป็นผู้นำทางด้านแฟชั่น ประเทศที่ทรงอิทธิพล ประเทศที่มหาอำนาจ ประเทศที่มหาอำนาจทั้งด้านยุทโธปกรณ์ ด้าน แฟชั่น จะมีของพวกนี้ พี่พี่คิดดูทำไมบางคนถึงไม่ได้เคยเห็น เขาเคยเห็นแค่ในทีวี เขาเคยเห็นแค่ในพรมแดง การออกงานหรือปกนิตยสาร เนี่ยลูกค้าน้องเอ๋ถึงตื่นตาตื่นใจตื่นเต้น เวลาที่เขาถือไปไหนมาไหนคนรอบข้างเขาไม่เคยเห็นของจริง พอเขาได้เห็นของจริง เขาสัมผัสได้ ว่าสวยโดดเด่นหรูหราอลังการคนทักคนถามแบบที่เจ้าของอ่ะไม่ต้องพูดอะไรเลยสักคำเดียว ด้านในมีสายสะพาย ต่อไปน้องเอ๋ให้ชมเป็น น้องลินดี้งูหลาม น้องลินดี้งูเหลือม น้องลินดี้ท้องงูเหลือม สำหรับน้องลินดี้ตัวนี้เป็นงานแฟชั่นที่แบบไม่ได้ทำง่ายๆพี่ๆแล้วยังไงรู้ไหมคะ ล้านสอง กระเป๋าใบหนึ่งอ่ะซื้อบ้านซื้อรถได้เลยนะแล้วน้องเอ๋ใส่งูให้พี่ๆอันนี้คืองานแฟชั่นที่แบบ เตะตาผู้คนทั่วโลกสะพายออกมาแล้วน่ารักมากลินดี้ตัวนี้กว้างแปดสูงหกหนาสี่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สามพันห้าร้อย บาทนี่คือท้องงูเหลือมสีคือคมเข้มสุดๆสีคือคมเข้มสวยสะดุดตามากเออเกล็ดท้องใหญ่ๆใส่เกล็ดท้องใหญ่ๆสวยสวยให้กับพี่ๆแล้วก็ งูเหลือม หลัง สวยมากลวดลายคมชัดเกล็ดหนังสวย ทุกขั้นตอนนะคะทำสีย้อมสีดีปราณีตขั้นตอนขัดสีฉวีวรรณด้วยเครื่องขัดลูกแก้วทุกเกล็ดสวยเรียงตัวสวยผิวสัมผัสดี ดีทุกอย่างทำให้กับพี่ๆทุกขั้นตอนที่จะทำให้งานสวยไม่ขาดไม่หายเลยสักขั้นตอนหนึ่งครบทุกขั้นตอน เดี๋ยวได้เห็นฟีลลิ่งของงานจริงๆแล้วจะแบบสัมผัสได้ว่าสะพายออกมาแล้วปังสัมผัสออกมาแล้วสะพายออกมาแล้วเลิศรุ่นนี้ cross body สวยน่ารักมากใบนี้หลังงูหลาม สวยอ่ะ ด้านในเป็นหนังวัวค่ะจุของได้เยอะพี่ขอกระเป๋าตังยาวสักใบสิ จุของได้เยอะเห็นอย่างเงี้ยน้องลินดี้นี่จุของได้แบบ เหลือเชื่อเหมือนจะเล็กแต่ แต่คุ้มค่าต่อการใช้งานซับในหนังวัว ต้นทุนสูงทุกขั้นตอนวัตถุดิบแพงทุกอย่าง ไม่งั้นเห็นไหมทำไมดาราเซเลบชอบใส่ชอบใช้ถูกต้องไหมมหาเศรษฐีชอบถือถูกต้องไหมทำไมการลอกเลียนแบบทั่วโลกถึงมีน้อย ถึงหาซื้อได้ยากเพราะมันแพงไงคะถ้ามันถูกกับการลอกเลียนแบบมันคงง่ายอ่ะมันคงทำได้ง่าย ใบนี้ ใบเนี้ยใส่กระเป๋าตังยาวได้แต่ว่าฟิตนะพี่ๆฟิตฟิตตรงปากกระเป๋าเนี่ยฟิตตรงปากกระเป๋าเพราะฉะนั้นการใช้งานก็จะไม่ค่อยสะดวกสบายแต่ได้ไหมก็ได้น้องเอ๋จึงแนะนำว่า ให้พี่ๆใส่เป็น ใบเล็กดีกว่า มันใส่ได้แต่คือลองให้ดูไงถ้าเป็นใบเล็กเนี่ยมันล้วงเข้าล้วงออกง่ายอย่างงี้โอเคเออ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น พี่ๆค่ะ ต่อไป กว้าง เจ็ดจุดห้า สูงหกนะสามอันนี้มันเป็นราคาพิเศษ ความจริงมันทำได้ไหมมันทำไม่ได้หรอกพี่ๆน้องเอกก็จัดราคาพิเศษให้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลดี้รุ่นนี้ก็แสนกว่าบาท เลดี้รุ่นนี้ก็แสนกว่าบาทค่ะ พี่ๆก็เอาไป สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อยากดูสีไหนเพิ่มเติมพี่ๆขอภาพกับน้องทีมงานนะคะ อยากดูสีไหนเพิ่มเติมขอดูภาพกับน้องทีมงานได้เลยนะคะน้องเอ๋และน้องทีมงานก็คือยินดีรับใช้ยินดีบริการพี่ๆทักเข้ามาเถอะขอแค่พี่ๆสนใจพวกเราก็พร้อมที่จะรับใช้ค่ะ ด้านใน เกตใหญ่มากใบนี้เป็นท้องงูเหลือม ตัวใหญ่งูใหญ่สวยมากเนี่ย ดูดิ ใส่งูใหญ่แบบสวยตาแตกมากค่ะ อ่ะอยากได้รุ่นไหนทักมานะคะ อยากดูสีไหนเพิ่มเติมก็ทักมาได้เลยยินดีที่จะรับใช้และบริการเหมือนเดิมตลอดต่อเนื่องเก้าปีซ้อน ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ